สวัสดีค่ะ Merry Christmas สองพันยี่สิบสี่ นะคะ กับวันนี้งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลท่านาดิฉันพัชนีทิพย์รองนะคะ ก็ถือโอกาสมาสวัสดีวันคริสต์มาสแล้วก็นำข่าวสารนะคะ ที่จะต้องนำมาเรียนแจ้งให้แก่พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลท่านาทราบวันนี้ก็ด้วยหลาย ๆ ข่าวสารด้วยกันที่จะเกิดขึ้นในทั้งปลายปีนี้และต้นปีหน้านะคะสำหรับแจ้งเบื้องต้นเลยนะคะสำหรับการเปิดถนนคนเดินบ้านปากถักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เราจะเปิดขายกันเป็นครั้งแรกในวันเสาร์นี้นะคะเสาร์วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะเปิดไปจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะ ซึ่งกำหนดการเปิดครั้งแรกก็คือวันเสาร์นี้นะบริเวณถนนคนเดินบ้านปากถักจุดเดิมของเราเลยนะคะ บริเวณหน้าตลาดตู้ เอ ที เอ็ม ยาวไปจนถึงปลายถนนเลยนะคะสำหรับร้านค้านะคะ รายใหม่และรายเก่าก็ยังสามารถแจ้งความประสงค์นะคะ ที่สามารถเข้ามาขายในกลุ่มไลน์ของร้านค้าถนนคนเดินได้นะคะ สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่พี่สมรนะคะ โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด สาม ค่ะสำหรับในวันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม แล้วก็ในวันเสาร์ที่ หก มกราคม กรรมการถนนคนเดินก็จะไม่เรียกเก็บค่าร้านค้านะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสอันดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะเข้ามาค้าขายและสำหรับประชาชนที่สามารถเข้ามาจับจ่ายซื้อของกันได้ค่ะ ส่วนกำหนดการพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของถนนคนเดินนะคะ เราจะเริ่มในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา เทศบาลตำบลท่านาและชุมชนบ้านปักถักเป็นผู้ร่วมดำเนินการค่ะ และก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับปีใหม่ของเราในปีนี้เช่นกันค่ะ เทศบาลตำบลท่านาได้กำหนดจัดประเพณีวันขึ้นปีใหม่ขึ้นโดยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ แก่วันขึ้นปีใหม่รับศักราชใหม่กันนะคะ ซึ่งเราจะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งกันในวันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ณ บริเวณตู้ เอ ที เอ็ม ตลาดปากถักนะคะ โดยจะเริ่มกันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ โดยมีพระสงฆ์เข้ารับบิณฑบาตจำนวน ห้าสิบสอง รูปก็ขอเชิญพุทธศาสนิกชนนะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านปากถักและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมการทำบุญรับวันขึ้นปีใหม่ของเรานะคะ รับสิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับเด็กๆนะคะ ที่จะมาถึงก็คือ วันเด็กแห่งชาตินะคะ ซึ่งปีนี้ก็ตรงกับเสาร์ที่สองคือเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะมีการจัดงานวันเด็กขึ้นในปีนี้ เราจัดในช่วงเช้านะคะ ย้ำว่าในช่วงเช้าณบริเวณเวทีกลางแจ้งเทศบาลตำบลท่านานะคะ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีกิจกรรมแล้วก็งานต่างๆนะคะการแสดงต่างๆให้ลูกๆหลานๆพร้อมของรางวัลของที่ระลึกต่างๆซุ้มกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะมากมายเลยก็เรียนไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ที่ยังไม่มีโปรแกรมจะเที่ยวไหนในวันเด็กก็สามารถมาร่วมกิจกรรมของทางเทศบาลได้นะคะ และอีกหนึ่งความห่วงใยนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงอย่างที่แจ้งกันไปแล้วนะคะ การใช้รถใช้ถนนนะคะ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเมาไม่ขับง่วงไม่ขับค่ะสำรวจความพร้อมของรถก่อนใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเกรกเบรกเกียร์คลัตช์น้ำมันเฟืองท้ายต่างๆลมยางต่างๆนะคะเช็คให้พร้อม ขับรถทุกครั้งนะคะคาดเข็มขัดนิรภัย สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านไม่ว่าจะเป็นถนนที่ใกล้หรือไกลนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าอัตราการเกิดอุบัติเหตุของเราเนี่ยใกล้ๆก็สามารถชนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ดื่มไม่ขับเมาไม่ขับง่วงไม่ขับค่ะ มีการสังสรรค์แน่นอนปีใหม่นี้เพราะฉะนั้นดื่มอยู่ที่บ้านไม่ขับรถนะคะ ก็จะปลอดภัยทั้งเราเองและเพื่อนร่วมถนนของเรานะคะ แล้วก็ฝากกันในเขตของเทศบาลตำบลท่านาอย่างที่เรียนแจ้งไป สาม จุดอันตรายนะคะ บริเวณตู้ เอ ที เอ็ม ตลาดปากถักนะคะ หน้าโรงเรียนบ้านปากถักและสามแยกปากผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะคะ ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลท่านานะคะ และความห่วงใยจากท่านนายกสุรพงษ์มุกแก้วก็ขอให้ท่านมีปีใหม่ของปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีความสุขตลอดปีและตลอดไปค่ะสำหรับวันนี้งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลท่านาต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ